วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แน่นอน 100% และเปิดบริการมานานแล้วกว่า 10 ปี โคตรคุ้มต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม และไม่ได้มีแค่เกม eFootball อย่างเดียว ยังมีเกม Free Fire FIFA RoV Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักได้ที่แฟนเพจ inblackm เติมเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจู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 สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม นี่ครับคลิปนี้ก็กลับมากับการบอกข้อดีข้อเสียฮะหรือว่าเทคนิคการจัดแผนนี่ครับผม แต่คลิปนี้เป็นแผน 4132 ครับผม ของทีมชาติปารากวัยนี่ครับ ใครที่แบบใช้แผนนี้นะครับผมว่าเยอะนี่ครับผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียและสไตล์การเล่นและ นักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยครับผมบอกทุกอย่างเลยนะครบถ้วนเลยนี่ครับผม อย่างแรกครับ เรามาคุยก่อนเลยว่า แผนนี้ฮะ ควรเล่นสไตล์อะไรครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ แผนนี้ครับผม 4132 เราสมควรเล่น สไตล์การครองบอลนี่ฮะ ครองบอลครับผม possession ครับบนสุดนะครับ แล้วก็คือเคาน์เตอร์สวนกลับฮะถือว่า 2 อันนี้คือแบบอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนี่ครับผม เอาจริงเอาวายผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเหมือนกันนะครับ แบบดีเหมือนกันนะใน3อันนี้นะครับผม แล้วก็พวกเป็น long ball ผมว่า ไม่แนะนำครับผมกับแผนนี้นะ เพราะว่าแบบ มัน ต่อบอลมันดีกว่าทุกคนเอาจริงนี่ครับ long ball ผมไม่แนะนำนี่ฮะ long ball counter ก็ไม่แนะนำครับผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ แต่ผมใช้เป็น quick counter คือ สไตล์หลักผมเองนะฮะ แล้วก็ <coughs> ต่อมาครับผม นี่ครับ แต่ละตำแหน่ง เราควรเลือกเป็นยังไงครับผมนี่ครับโกผมก็เลือกเป็นกูตัวเนี่ยฮะโกไม่มีอะไรมากครับผมแล้วแต่ชอบนะจ๊ะ แล้วก็หลังครับผมควรแบบเลือกเป็น บิวอัพตัวหนึ่งเดอะทอยเยอร์ตัวหนึ่งนะฮะให้มันสมดุลกันนะผมจะได้แบบมีตัวคอยเข้าตัวคอยเข้าชนนะครับ และตัวแบบคอยดักบอลนะฮะส่งบอลดีๆนี่ครับผม อย่างเช่นนี่ฮะโรดิเกอร์ เดอะทอยเยอร์นี่ฮะวาลานบิวอัพนะครับผม ขวาซ้ายนี่ครับก็แนะนำเป็นพวกแบบขึ้นลงดีๆนะฮะขึ้นบ้างลงบ้างนะครับผมแบบเติมดีๆนะครับผมแล้วก็แบบลงมาช่วยดีๆนะฮะอย่างเช่นเนี่ยคิมมินะครับผมรับก็ดีลุกก็ดีครับผมเปิดบอลก็แม่นเปิดโค้งๆเข้าหัวฮะซ้ายอย่างเนี้ยคิมเชนโก้ผมรับก็ดีลุกก็ดีเปิดบอลแม่นนะครับเหมือนกันนะฮะมี skill pinpoint crossing ครับผมเนี่ยผมเล็ง skill pinpoint crossing ไว้ก่อนเลยนะมันสมควรแบบมันจำเป็นมากๆนะครับกับแบบ patch นี้เนี่ยฮะเพราะว่า patch นี้มันแบบเปิดโหม่งโหดใช่ปะล่ะ นี่ฮะแล้วแผนนี้ก็ผมแผนนี้ก็เป็นแผนที่เปิดโมงโหดด้วยเนี่ยฮะ <laughs> บอกก่อนเลยนี่ครับและแผนนี้ครับ ไม่อยากจะค่อยบอกแล้วกันนี่ฮะต่อมาผมเป็นตำแหน่งกลางรับนะครับกลางรับผมแนะนำเป็นรับจ่าๆนะเพราะว่ามีกลางรับแค่ตัวเดียวนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ครับผม แล้วก็วิเอล่าแฟรงค์ไลการ์ด หรือว่าจะเป็น มาติอุสกำลังโอเคนี่ครับผมแล้วก็โรดี้ คาเซมิโร่ดีแคนไลท์เป็นต้นนะครับและอีกหลายๆตัวนะฮะใครรู้บอกผมได้นะ และนี่ครับมาที่กลางลูกฮะกลางลูกมีตัวเดียวแนะนำเป็นตัว พวกแบบส่งบอลจ่ายบอลดีๆฮะ ตัวที่ครองบอลดีๆอ่ะกลางลูกนะขอแบบคุณสมบัติก่อนครองบอลดี คล่อง คล่องอะไร <laughs> แล้วก็จ่ายบอลดีฮะ แล้วก็แบบสามารถเป็นตัวยิงดาบสองหรือว่าตัวยิงไกลได้นะครับผมจะปั่นหรือว่ายิงหลอดม่วงก็แล้วแต่นะฮะ ผมเลยเลือกเป็นเมสซี่นะตอนแรกผมใช้เป็นเหยินนะครับเหยินก็โอเคครับเหยินแบบค่อยๆแบบ เวลาเราส่งบอลทุกคนส่งบอลแม่นดีนะส่งบอลเร็วอ่ะแม่นนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือครองบอลดีฮะเวลาเราจะหักแล้วรีบส่งนะครับนี่ฮะจำเป็นมากๆผมแล้วยิงไกลโค้งๆฮะชิวๆนะจ๊ะ ซ้ายขวาผมสำคัญมากครับกับแผนนี้นะครับเราต้องเน้นเป็นการเปิดโหม่งนะครับผมเอาจริงแผนเนี้ยเด่นเรื่องการเปิดโหม่งมากนะฮะแต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบเป็นสายแบบจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดนะครับผมแบบวิ่งเร็วๆหน่อยนะฮะก็เป็นปาเป้ เลเอาหรือว่าเป็นซอนเป็นต้นนะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่แนะนำนะครับสายเปิดโหม่งฮะอยากได้แบบเร็วหน่อยก็ขวาผมเป็นเคียซ่าฮะซ้ายเป็นคอติดนี่ฮะเร็วเลยนะครับผมโคตรเร็วเลยฮะ ซ้ายมีใครเร็วอีกวะชาก้านะผมชาก้าได้ครับขวาเป็นเบคแฮมไม่แนะนำฮะจริงๆเบคแฮมผมแนะนำแหละแต่เบคแฮมผมรู้สึกว่ามันช้าไปครับผมโนกูยังดีกว่าฮะโนกูมีความไวนะครับและมี skill pinpoint crossing นะฮะหลักๆนะครับดู skill pinpoint crossing ไว้นะครับผมแล้วก็เรื่องrotate pass นะครับเรื่องการเปิดบอลนะครับผม นี่ครับแล้วต่อไปครับตัวบนนะฮะกองหน้า2ตัวนะครับแนะนำเป็นตัวที่มีความเร็วตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่เป็นแบบเพชรฆาตตัวหนึ่งนะฮะอย่างเช่นแบบเลวานยินคู่ปัปเป้นะหรือว่าเอาแบบผมก็ได้นะแบบเป็นมีความเร็วทั้ง2ตัวครับแล้วก็เพชรฆาตทั้ง2ตัวได้นะ แบบเวลาเปิดโหม่งมาก็ยิงได้ทุกท่าครับเพราะว่ามี skill การยิงท่ายากนะครับผมของ2ตัวนี้นะครับแล้วก็สำรองผมนี่ครับมีเลวานนะครับตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปัปเป้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ลูกากูอีกตัวหนึ่งนะครับมี skill การยิงท่ายากเหมือนกันนะฮะแต่ มี skill heading ด้วยนะครับผมนี่ครับ heading สำคัญนะครับ นี่ครับไอ้2ตัวหน้าผมเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยเอาแบบส่วนใหญ่นะที่ผมเลือกมาเป็นพวกเลวานฮาแลนด์อีซากโอซิมเฮนเอ็มบัปเป้ เป็นต้นนะครับและอีกหลายๆตัวนะฮะรวมพวก epic ถ้าใครแบบมีก็ลองใช้อยู่นะ ผมใช้แบบตัวที่มี skill การยิงท่ายากฮะหนึ่งละสำคัญที่สุดละการยิงท่ายาก skill heading ลองลงมา แล้วก็เลือกพวกเรื่องค่าพลังอะไรต่างๆนะฮะความเร็วความคล่องตัว แล้วก็รูปร่างการแข็งแกร่งอะไรต่างๆเนี่ยครับผมแต่ความเร็วจะแบบเด่นๆเลยนะแล้วพวกแบบนี่ฮะอีซาก็เร็วฮาแลนด์ก็เร็วฮะเลวันก็เร็วนะครับผมแต่แบบเร็วในเกณฑ์ที่แบบอยู่แบบดีอะแต่แบบไม่ได้ดีมากครับถ้าดีมากจะเป็นแบบเอ็มบัปเป้นะครับผมโอซิมเฮนอะไรประมาณนี้นะฮะแต่พวกนี้มันเป็นเพชฌฆาตทุกคน บอลมันมารูปแบบไหนมันยิงได้หมดนี่ครับมันดีนี่แหละ ยิงไกลก็โหดนะฮะแข็งก็แข็งเร็วก็เร็วครองบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีฮะมันจะอะไรจะครบเครื่องขนาดนี้นะครับแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับพูดถึงข้อดีและข้อเสียของแผนนี้นะครับ ข้อเสียก่อนเลยแล้วกัน ข้อเสียมีการรับตัวเดียวฮะ ในการที่แบบจะช่วยในกลางรับอ่ะก็ควรเลือกเป็นกลางรับจ๋าๆแบบที่ผมบอกนะครับถ้าแบบเราเลือกเป็นคิมมิดมายืนเนี่ยหรือเลือกเป็น อิเนต้าชาวีหรือว่าเป็น อะไรวะอาคาตาร่าอะไรนะที่แบบตัวเล็กๆแบบ รับไม่ค่อยดีมายืนผมว่าไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ข้อเสียต่อไปคือ ไม่ค่อยมีอ่ะเอาจริง ผมพูดจริงฮะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะแล้วเว้นแบบ นักเตะเราจะแบบไม่ค่อยเติมเล่นกับกองหน้านะครับก็แบบเหมือนกับแผนก่อนเลยนะแต่ข้อเสียแบบไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมแล้วการยืนตำแหน่งอะไรก็ถือว่าดีหมดเลยนะครับและอย่างคือก็ต้องเป็นไปพึ่งสไตล์การเล่นของนักเตะนะฮะพึ่งด้วยนะถ้าแบบเราใช้กลางแล้วกลุ่มนี้เป็นสไตล์ box to box ก็ขึ้นเติมดีครับผมเติมลงดีฮะขึ้นแบบนี้ดีเลยในแดนกลางนะแต่ถ้าเป็นสไตล์ hole player ครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่ขึ้นเหมือนแบบ ไปเป็นกองหน้าเลยอะ hole player เนี่ยฮะ ไปช่วยเขายิงนะฮะขึ้นแทรกไปแบบเติมหาช่องเลยนะครับผม <laughs> สุดยอดนะครับเขาดีครับผมเขาดีมากมายครับกองหน้าครับในเกมรุกนะครับมี5ตัวฮะหน้า2ตัวเนี่ยครับ ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งครับ4ตัวและกลางรุกตัวหนึ่งฮะ5ตัว นี่ฮะโคตรครบเครื่อง และกลางรับเนี่ยเห็นปะมันแบ่งเลยครับกลางรับก็คือมาอยู่ข้างล่างนะรับบางทีก็ขึ้นนะรับตัวเนี้ย สไตล์ box to box นะไม่ขึ้นเติมไปเล่นด้วยเฉยเลย ผมหลอนเลยบางทีแบบโดนสวนมา <laughs> โคตรหลอนนะ แต่ผมแบบเน้นเป็นขวาซ้ายผมแบบรับดีมีความไวผมโคตรดีอ่ะเขาชอบฮะ นี่ครับแล้วก็นี่ครับ หลังก็อย่างที่บอกนี่ครับ The Toyer กับ Build Up เนี่ยฮะแล้วก็มีความไวทั้ง2ตัวนี้ครับแพทนี้ครับเน้นมีความไวด้วยนะฮะว่าแบบโดนเขาจี้มาเราแบบวิ่งตามเขาทันนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับบอกเลยว่าเอ้ยอย่างหนึ่งขอข้อดีอย่างหนึ่งข้อดีแผนนี้ครับเป็นหน้า2นะฮะ แผงพวกเรามี5ตัวมันดีอย่างนี้แหละมีหน้า2อ่ะคอยแบบสร้างสรรค์เกมได้หลายรูปแบบนะครับผมแล้วก็หลังนะครับก็ปกติทั่วไปนะครับโก ผมแนะนำเป็นกูตัวเลยนะแนะนำนะครับเพราะว่ากูตัว AID ครับสำหรับแพทนี้นะฮะ โนหนึ่งครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วครับผม หากใครอยากให้ผมแบบลองเล่นแบบจริงๆจังๆให้ดูนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับกับแผนนี้นะเป็นแผนหลักของผมเลยนี่ครับผมและหากคลิปนี้เป็นสาระนะครับฝากกดติดตามกระทืบไลค์กระทืบหัวใจให้กันหน่อยนะฮะทั้งใน TikTok และ Facebook นะครับผมเฮ้ยบ้าทั้งใน TikTok และ YouTube นะฮะแต่ผมลง YouTube เป็นหลักนะแต่ TikTok ก็ลงนะครับผม TikTok ฝากกดติดตามหน่อยสาธุแหละเพราะว่า ช่องเก่าผมโดนแบนนะฮะช่อง 70,000 กว่าครับ ช่องนี้ผมเหลือไม่ถึง1,000 คนนะฝากติดตามกันหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมคลิปนี้จบลงแล้วฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ